สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์ สำหรับคลิปนี้ มาถึงขั้นตอน การสตาร์ทฟังเสียงแล้วครับ MSX แปลงหัวฉีดเป็นคาบูครับผม ตัวนี้เป็นน่าจะเป็น MSX ตัวใหม่ครับ M ตัวใหม่ครับ แต่ว่าระบบไฟมันรวนมาครับรวนมาเยอะครับ ผ่านมาหลายช่างครับ เจ้าของรถก็เลยบอกให้ แปลงเป็นคาบูได้ไหม จะได้ไม่รวน ผมก็จัดให้ครับผม ตอนแรกก็ว่าจะใส่กล่อง Spark ครับ แต่พอดี pulser coil มันวางยากครับ กับ Honda กับ ยามาฮ่ามันข้ามรุ่นครับ มันวางยาก มันไม่ pulser coil มันไม่เข้ากันครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นกล่องของโซนิคครับ โซนิคครับ แล้วก็ ใช้ pulser coil ของเวฟครับ
แย่แล้วเนี่ย
แล้วก็แปลงแป้นคาบูครับ มาใส่ของเวฟ125ครับ เพื่อประหยัดครับผม เน้นประหยัดครับ เน้นขี่ใช้งาน เน้นประหยัดครับ ไม่ได้เน้นแรงครับ ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วครับผมกล่องเดิมครับ ยังเสียบอยู่นะครับ ที่จะไม่เสียบก็คือแค่
มันก็ซ้ำตัวเดียวกันนั่นล่ะ
ปั๊มติ๊กครับ มอเตอร์ปั๊มติ๊กครับ ถังนี่ครับ ถังยังวางอยู่กับพื้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่เชื่อม ต่อถังครับ ถังให้ไหลตรงครับ ให้หลังตัวไหลตรงลงคาบูแบบนี้ครับ นี่ครับ ผมก็เลยต่อตรง ต่อให้สตาร์ทฟังเสียงดูก่อนครับ ตอนนี้ก็ พร้อมใช้งานน่าจะ 80-90% แล้วครับผม ฟังเดี๋ยวจะสตาร์ทฟังให้ฟังเสียงครับผม เพราะว่า ฝั่งนี้ก็ปิดเรียบร้อยครับ ฝั่งแกนไฟ ทำแถบ ให้เหลือ38 มิลเท่าโซนิคครับ เท่าแถบโซนิคครับ แล้วก็ใส่แป้นคาบูครับนี่ครับ ใส่คาบูเวฟ125ครับ ทุกอย่างเป็นของพอใช้ครับ คาบูก็พอใช้ครับ แต่ว่ากล่องนี้เป็นกล่องแท้ครับ กล่องแท้ แต่ว่าเป็นกล่องมือสองครับเนาะ pulser coil ก็เป็น pulser coil เวฟครับ แท้เหมือนกันครับ แต่ว่ามือสองครับ มาฟังเสียงกันครับ นะครับ ตอนนี้ก็คือระบบมันไม่ปกติแล้วครับ ไฟ เห็นไหมครับ ไฟเครื่องมันยังโชว์อยู่ครับ แต่ไม่เกี่ยวแล้วครับ เพราะระบบไฟตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็น กล่องCIแบบคาบูแล้วครับผม ใส่คาบูเข้าไปเรียบร้อยครับ สตาร์ทครับ นี่ครับ สตาร์ทนิ่งๆครับ ถ้าเราแปลงเข้ามันก็จะนิ่งแบบนี้ครับ ถ้าแปลงได้นะครับ ถ้าแปลงเข้าแปลงได้แปลงเข้าครับผม ฟังเสียงครับ เสียงก็เหมือน เวฟ125ครับผม เหมือน125เดิมๆครับ อาจรอบอาจจะไม่จัดเท่ารถหัวฉีดครับเพราะว่ารถ หัวฉีดนี่มันรอบมันจะจัดกว่าครับจะตึงมือกว่าครับ จะวิ่งดีกว่าตึงมือกว่า จัดกว่าครับแต่ว่าถ้าแปลงเป็นอย่างนี้แล้ว ระบบมันจะไม่รวนนะครับระบบน้ำมันหรือว่าระบบไฟจะไม่มีรวนครับผม จะใช้งานแบบยาวๆครับหัวฉีดมันถ้าเก่ามาแล้ว หรือว่าผ่านการดัดแปลงอะไรมาแล้วครับมันก็จะ ผ่านการซ่อมผ่านการดัดแปลงมาแล้ว มันก็จะมีรวนครับแต่ถ้าเป็นคาบูครับ ทำเสร็จก็คือเสร็จครับผมถ้าเครื่องดี น้ำมันดี ไฟดี ใช้งานยาวๆครับผม ในความรู้สึกของผมนะครับ ระบบ
ของพ่อใหญ่ข่อยได้นี่ บ่จ่ายบ่ได้
หัวฉีดครับ จะวิ่งดีกว่า
หมู่ผู้ใดจะ
คาบูครับ ในซีซีเดียวกันครับ
ไปมื้อนี้
แต่ว่าถ้า เก่ามา เวลาซ่อมบำรุงครับ ระบบคาบูจะซ่อมง่ายกว่าครับราคาจะถูกกว่าครับ ถ้าอย่างคันนี้ครับ ถ้าเข้าศูนย์ไปแล้วศูนย์เขาไล่เปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างครับระบบ คาบูระบบไฟครับ ผมว่ามันต้องมีอย่างน้อยต้องมีหมื่นขึ้นครับ
ออกมาเพิ่นเขียนเอาตัวหนังสือ
แต่อันนี้ผมทำในราคา ให้เพื่อนเพื่อนครับพอดีเป็นน้องของเพื่อนครับผมทำในราคา 2,500 เองครับ แปลงระบบไฟครับ จากหัวฉีดให้เป็นคาบูครับผม สตาร์ทให้ฟังอีกทีนึงครับผม คราวนี้ก็เหลือ แต่ถังแล้วก็ขี่ให้ดูครับผม นี่ครับ นิ่งๆครับ ก็เร่งเหมือนคาบูปกติครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นรถเดิมๆครับ ไม่ใช่รถโมครับผม ก็เร่งปกติเหมือนรถคาบูครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่า ดีมีประโยชน์ครับผมก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมีสาระหรือว่าความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับผม สงสัยน้ำมันหมดแล้วครับ
แล้ววันที่นี่ครับมันอยู่หัวโพยใหญ่ก็คือว่า
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเราจะมีสาระหรือว่าความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เขาสิไปถือน้ำไม้